สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องในเรือนจำนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้คนสงสัยนะครับผู้คนสงสัยมากว่าของในเรือนจำเนี่ยแพงจริงไหม ของในเรือนจำแม่งโคตรแพงเลย จริงไหมนะครับคำตอบวันนี้ผมจะมีคำตอบให้นะครับ คือในระบบเรือนจำเนี่ยส่วนมากนะครับใช้คำว่าส่วนมากนะครับ เขาใช้เป็นคูปองนะครับคูปอง นะในเรือนจำเนี่ยนะหรือว่าในคุกเนี่ยนะ เขาจะมีร้านค้านะครับร้านค้าในคุกเนี่ยก็จะมีเกือบทุกแดนนะครับนะ ร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมี การรับ ซื้อขายเนี่ยด้วยคูปองนะครับนะการซื้อขายในร้านค้าเนี่ยด้วยคูปองซะส่วนใหญ่นะครับเกือบ 100% เลยแหละเป็นคูปองนะครับคูปองเอามาจากไหนคูปองก็เวลาญาติเราฝากตังมาให้นะครับเวลาญาติฝากตังมาให้นะในแต่ละคุกในแต่ละ ที่เนี่ยก็จะมีกำหนดว่าให้เบิกได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ให้มาเป็นคูปองนะครับมันก็จะเป็นคูปองราคา5บาท10บาท ราคา2บาทอะไรประมาณนี้นะครับนะเข้าๆเป็นตั๋วเล็กๆนะครับปั๊ม นะแล้วแต่ที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วแต่ที่นะครับทีนี้ เวลาเราไปเบิกคูปองมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีกำหนดนะครับแต่ละที่ไม่เท่ากันหรอกบางที่ก็ วันละ200วันละ150วันละ300ก็แล้วแต่เวลาเราไปเบิกมาเสร็จเนี่ยเราก็เอาไปซื้อเอาคูปองเนี่ยไปซื้อของกับร้านค้า ที่อยู่ในแดนนะครับ เอาไปซื้อของกับร้านค้าที่อยู่ในแดนเนี่ยราคาปกติ อาจจะมีบวกเพิ่มแค่บาท2บาทอย่างเช่นมาม่าข้างนอกห่อ6บาทอย่างเงี้ยไอ้มาม่าเนี่ยเขาขายราคาปกติเลย มาม่า6บาทเขาก็ขาย6บาทนะนมกล่องละ12บาทเขาก็ขาย12บาทนะเป๊ปซี่กระป๋องละ20บาทเขาก็ขาย20บาทนะครับบุหรี่นะบางที่มันดูดบุหรี่ได้นะบางที่มันดูดบุหรี่ได้เขาก็ขายกันซองละ60บาทเหมือนข้างนอกเลยครับนะขนมนมเนยข้าวไอ้กับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีราคากำหนดขายที่แบบชัดเจน นะครับ อันนี้คือ หลายคนก็ต้องตั้งคำถามแล้วอ้าว ไหนส่วนมากเวลาคนออกมาจากคุกนะหรือว่านักโทษที่พ้นโทษออกมาบอกโอ้ยข้างในขายบุหรี่3ตัว20มาม่าห่อละ15นมกล่องละ30กล่องละ20นะ โค้กกระป๋องกระป๋องละ30มันมาจากไหนทุกคนต้องตั้งคำถามนี้เมื่อได้ยินผมบอกว่าเฮ้ยข้างในอ่ะมันมีร้านค้าขายราคาปกติซื้อด้วยคูปอง คำตอบมันคือว่า ราคาที่บวกเพิ่มแบบกระโดดนะครับอย่างเช่นมาม่าห่อละ6บาทไปขาย15บาท2ห่อ30เนี่ย มันมาจากขบวนการหนึ่งซึ่งเรียกว่าขบวนการซื้อขาย นะครับขบวนการซื้อขายซึ่งเป็นระบบเงินเซ็น ระบบเงินเซ็นเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับระบบเงินเซ็นนี่ก็คือว่า ในแต่ละแดนเนี่ยนะหรือว่าในเรือนจำเนี่ยมันจะมีกลุ่ม มีบ้านนะ มี เป็นแก๊งกัน มากมายนะครับแดนหนึ่ง10แก๊ง20แก๊ง30แก๊งนะ20กลุ่ม30กลุ่มเนี่ย ในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมี วิธีการนะครับหรือว่าวิธีการดำเนินการของเขาเนี่ยส่วนมากนะใช้คำว่าส่วนมากนะแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันหรอกแต่ส่วนมากเนี่ยจะ มีวิธีการบริหารกลุ่มด้วยการค้าขาย วิธีการค้าขายคือยังไงครับก็คือว่าเขาจะให้ ลูกบ้านเขาเนี่ยนะหรือว่าลูกน้องในกลุ่มเขาเนี่ยไปเข้าแถวซื้อของจากสหกรณ์ซื้อของจากร้านค้าเนี่ยนะครับซื้อของจากร้านค้าในแดนเนี่ยเอามาแล้วเอามาวางขายนะครับนะเอามาวางขาย ผู้คนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ ก็ใช้คูปองซื้ออยู่แล้วเนี่ยแล้วจะต้องเอามาวางขายให้ใครเขาเอามาวางขายให้กับคนที่ไม่มีเงินครับนะคนที่ไม่มีเงินนะ อีกอาทิตย์หนึ่งญาติจะมาเยี่ยมแต่เงินหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับนะเบิกใช้จนหมดแล้วนะครับ แต่ยังอยากดูดบุหรี่อยู่ยังอยากกินมาม่าอยู่ยังอยากกินแกงซื้ออยู่นะยังอยากกินกาแฟอยู่แต่ไม่มีเงินทำยังไงก็ไปเซ็นสิครับ นะ ไปเซ็นคนเหล่านี้ไปเซ็นพ่อค้าเหล่านี้นะครับนะเอาบุหรี่3ตัวเดี๋ยว อาทิตย์หน้าญาติมา เดี๋ยวเคลียร์ให้ เอาบุหรี่3ตัวเท่าไหร่ครับเขาก็บวกเลยครับ3ตัว20บางที่3ตัว15นะขายตัวละ5บาท นะซื้อมาซองละ60มาแกะขาย3ตัว20นะ เขาไม่ได้บังคับเราซื้อครับ แต่เราไปซื้อเขาด้วยการที่เราไม่มีเงินเขาก็บวกเพิ่ม มาม่าโอ้อยากกินมาม่าร้อนๆว่ะญาติก็ไม่มาเยี่ยมสักที นัดอีก2เดือนจะมานัดอีกเดือนนึงจะมาทำยังไงครับไม่มีเงินก็ต้องเดินไปเซ็นเขาครับ เอามาม่ามา3ห่อเท่าไหร่ห่อละ6บาท18บาทเองถ้าไปซื้อในร้านค้าใช้คูปองแค่18บาทแต่ถ้าซื้อข้างนอกครับห่อละ10บาทห่อละ15บาท2ห่อ30นะ ถ้าเซ็นนานๆบอกเฮ้ยเดือนนึงเลยนะบางที่บวกเป็นห่อละ20นี่คือระบบการค้าขายในข้างในครับไม่มีเงินก็กินได้ครับแต่ ญาติต้องมาตาม ส่งเงินให้แล้วก็เอาไปเคลียร์เขาทีหลังเขาก็จะบวกเพิ่ม นะครับมีแม้กระทั่งเงินกู้นะครับนะบางคนติดการพนันเล่นการพนัน นะ นะก็กู้เงินนะครับไปเล่นไพ่กระดาษนะครับเล่น9เกเล่นป๊อก8ป๊อก9อะไรก็ว่าไปนะครับนะ กู้20%นะครับนะ ญาติโอส่งเงินให้ก็เอาไปเคลียร์เงินกู้20%นะดอกต่ออาทิตย์ด้วยนะส่วนมากเนี่ยในเรือนจำเนี่ยนะครับอาทิตย์หนึ่งกู้1,000ก็จ่ายเขา1,200นะครับญาติก็ โทรมาเขียนจดหมายมาบอกญาติว่าโอนเงินเข้าให้บุ๊กแบงค์คนนี้เลยนะชื่อนี้โอนเงินเข้าให้นะก็เคลียร์กันแบบนั้นไปเลยนะครับไม่ได้โอนเงินเข้าให้ตัวเองครับโอนเงินไปจ่ายหนี้เขานะให้กับคนที่เราเป็น ที่เขาเป็นเจ้าหนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายระบบนะครับในเรือนจำเนี่ย นะ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความกระจ่างว่าเฮ้ยทำไมของในเรือนจำมันแพงถ้าเราไปซื้อในร้านค้ามันไม่แพงนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อเงินเซ็นเราไม่มีเงินกินจริงๆเนี่ยนะแต่เรายังอยากกินเนี่ยนะครับนะ เรายังอยากกินอยากใช้อยากเฮ้ยอยากดูดบุหรี่แบบอร่อยอร่อยสัก 2-3 ตัวว่ะ ก็ไปเซ็นเขาเขาก็ขาย3ตัว20อยากกินมาม่าร้อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือเหตุผลทำไมของมันแพงนะครับนะบ้านเหล่านี้ก็จะเอากำไรจากตรงนี้มาบริหารในบ้านนะครับมาซื้อกับข้าวให้ลูกน้องกินนะมาจ้างลูกน้องซักผ้านะครับมา ซื้อบุหรี่ให้ลูกน้องดูดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกิจการในบ้านเขานะครับเขาก็จะบริหารงานกันอย่างนี้นะครับที่มันแพงเพราะเราไปซื้อเงินเซ็นเราไม่มีเงินสดไปซื้อเราไม่มีคูปองไปซื้อในร้านค้าเพราะร้านค้าเนี่ยมันขายราคาปกตินะครับอันนี้ก็คือ ความเข้าใจที่ผมเข้าใจมานะครับนะหากผิดพลาดประการใด นะคือร้านค้าเนี่ยถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงนะครับมันอาจจะบวกเพิ่ม แต่มันไม่ได้บวกเพิ่มแบบก้าวกระโดดอย่างนั้นนะครับนะ ขนมปังห่อละ10 บาทเงี้ยมันอาจจะขาย12 บาทอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกขาย10 บาทมันขาย12 บาทอะไรอย่างเงี้ย นะ คือมันไม่ได้แบบว่าขนมปังห่อ10 บาทไปขาย15 บาทหรือว่า20 บาทมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับนะที่ขาย20 บาทเอาห่อ10 บาทไปขาย20 บาทคือขายเงินเซ็น นะครับนะมาม่าชงถ้วยหนึ่ง นะ ถ้วยละ20 บาทเนี่ยก็คือขายเงินเซ็นนะครับนะ ขายเงินเซ็นนะครับขายเงินเซ็น นะใครไม่มีเงินก็ไปเซ็นเขาไว้แล้วก็มากินนะครับขอบคุณนะครับเพื่อความเข้าใจที่ติดตามรับชมรับฟังผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ